เมื่อเมืองนี้ไม่ได้มีฮีโร่เพียงแค่คนเดียว เชิญพบฮีโร่คนใหม่ Ched Man สติกเกอร์ลายผู้รักความสะอาด เออาก็เช็ด เออาก็เช็ด จนสะอาดปาดน้ำตา สามารถเป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆ เพียงคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง อย่าลืมสะสมให้ครบทั้งคอลเลกชันนะครับ เช็ดเด้ Super Heroes Profile ของเราเนี่ยได้ทำประวัติตัวละครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Guardians of the Galaxy ติดต่อกันมาหลายตอนแล้ว และตอนนี้คงจะเป็นคลิปปิดท้ายก่อนที่เราจะไปรู้จักกับเรื่องราว รวมถึงอีเวนต์ต่างๆในส่วนอื่นของ Marvel กันบ้าง และประวัติตัวละครในวันนี้ก็คือเรื่องราวของ Yondu Udonta จริงๆจะบอกว่าต้นแบบแท้ๆของยอนดูในภาพยนตร์เนี่ย คือยอนดูอูดอนต้าจาก Earth 691 โดยจักรวาลนี้จะเป็นช่วงเวลาในอนาคตราวๆพันปีข้างหน้าโน่นนะครับ รากเหง้าของเขาเป็นชาวเผ่าซาโทแอนที่อาศัยอยู่บนดาวเซนทอรีโฟมาหลายชั่วอายุคน แต่ดาวของเขากลับถูกชาวโลกเข้าไปยึดครอง สร้างอาณานิคมในช่วงศตวรรษที่ 29 ทำให้ชาวพื้นเมืองของเซนทอรีโฟต้องระหกระเหินหนีอพยพไปอยู่ให้ห่างจากมนุษย์พล็อตเรื่องน่าจะคล้ายๆกับเหตุการณ์ในหนังเรื่องอวตารนั่นแหละ แล้วความสำคัญของยอนดูคืออะไรกันล่ะ นอกจากยอนดูจะเป็นนักล่าประจำเผ่าแล้ว เขายังเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ร่วมก่อตั้งทีม Guardians of the Galaxy ขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยากรู้หรือไม่ก็ตามว่า Guardians of the Galaxy ถือกำเนิดขึ้นมาด้วยสาเหตุอะไร แต่ผมก็จะเล่าให้ฟังอยู่ดี ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมก่อนครับว่าทีม Guardians ทีมนี้โผล่มาใน comic ตั้งแต่ปี 1969 ส่วนทีมของ Star-Lord เพิ่งจะมามีในจักรวาลหลักเมื่อปี 2008 นี้เอง เนื้อเรื่องใน comic นั้นมีอยู่ว่าในอีกประมาณ 800-900 ปีข้างหน้า มนุษย์จะมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำพอที่จะยึดอาณานิคมดาวต่างๆ เรียกว่าตั้งอาณานิคมขึ้นบนดาวมากมายหลายดวง แต่โชคร้ายที่ในจักรวาลก็ไม่ได้มีแค่ชาวโลกเท่านั้น เพราะมันยังมีเผ่าพันธุ์ที่บ้าสงครามอย่างบาดูนที่ร้ายกาจกว่าชาวโลกหลายเท่า มันเข้ามาเข่นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทุกชีวิตในระบบสุริยะ เรียกว่าอาณานิคมบนโลกที่กระจายออกไปนั้นได้รับผลกระทบเข้าเต็มเป่า คนแรกที่ได้เจอกับบาดูนก็คือชาลี 27 ชาลีก็คือชาวโลกที่ไปตั้งอาณานิคมบนดาวพฤหัส และเขาก็ถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมให้มีมวลกล้ามเนื้อเหนือกว่ามนุษย์ถึง 11 เท่า ทำให้อาศัยอยู่บนดาวพฤหัสได้อย่างไร้ปัญหา ในตอนนั้นชาลี 27 ต้องออกจากดาวของเขาไปปฏิบัติภารกิจในอวกาศนานถึง 6 เดือน แต่พอกลับมาที่ดาวพฤหัสอีกครั้ง เขากลับพบว่าประชากรบนดาวของเขาไม่มีใครเหลืออยู่เลย แถมเขายังถูกพวกบาดูนโจมตีเข้าใส่หมายจะจับตัวเขาไปขังอีกต่างหาก ถึงแม้ว่าพละกำลังของพวกบาดูนจะไม่คารนามือเขา แต่ด้วยจำนวนที่มากกว่าหลายเท่าทำให้ชาลีต้องหลบหนีอย่างยากลำบากและในขณะที่กำลังวิ่งหนีการไล่ล่า ชาลี 27 ก็นึกได้ว่าบนดาวของเขามีสถานี teleport ที่จะสามารถพาเขาไปโผล่บนดาวอาณานิคมของโลกดวงไหนก็ได้ในระบบสุริยะ แต่เพราะกำลังหนีตายอยู่ ชาลี 27 จึงไม่มีเวลามานั่งเซตปลายทาง เขาจึงกระโดดเข้าเครื่อง teleport ไปตามยถากรรม โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับที่ปลายทางของเครื่อง teleport นำเขามาโผล่ที่ดาวพลูโต ซึ่งเป็นหนึ่งในดาวที่มนุษย์ไปสร้างอารยธรรมเอาไว้ ซึ่งมนุษย์บนดาวพลูโตนั้นจะมีลักษณะที่แตกต่างจากชาลี 27 ที่มีพลังกล้ามเนื้อ เพราะร่างกายของคนที่นี่จะถูกปรับเปลี่ยนพันธุกรรมให้ผิวหนังกลายเป็นคริสตัลเพื่อให้ทนต่ออุณหภูมิอันโหดร้าย ตอนนั้นชาลี 27 พบว่าสภาพของดาวพลูโตก็ถูกบาดูนโจมตีไม่ต่างจากดาวพฤหัสของเขาเลยพ่อล่ำบึกของเราเลยต้องหนีตายอีกครั้ง แต่ในที่สุดเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากมาติเน็กซ์ชาวดาวพลูโตคนสุดท้ายที่ตัดสินใจจะอยู่ที่นี่เพื่อขัดขวางแผนการอันชั่วร้ายของพวกบาดูน ในขณะที่ชาวดาวพลูโตคนอื่นๆอพยพหนีกันไปหมดแล้ว เมื่อทั้งคู่ได้พบกัน พวกเขาก็ตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังโลก เพราะเชื่อว่าดาวแม่ของพวกเขาจะยังไม่ถูกยึดครอง ดังนั้นชาลี 27 และมาติเน็กซ์จึงกระโดดเข้าประตู teleport เดินทางสู่โลกในทันที เอาเป็นว่าผมขอพักเรื่องเอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วหันมาดูอีกคู่หนึ่งที่จะกลายเป็นสมาชิกทีม Guardians of the Galaxy นั่นก็คือ Vance Astro หรือ Major Victory และ Yondu Udonta ของเราไงล่ะครับ อย่างที่เล่าไปแล้วในตอนต้นว่าดาวเซนทอรี 4 ของยอนดูนั้นถูกพวกมนุษย์โลกบุกไปตั้งอาณานิคม ดังนั้นผมจะขอย้อนเวลาไปในปี 1988 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เทคโนโลยีของมนุษย์ยังไม่ก้าวหน้ามากเท่าไหร่ Vance Astro นักบินของกองทัพสหรัฐผู้ที่ได้เข้าร่วมโครงการอวกาศตั้งแต่อายุยังน้อย ก็ได้รับภารกิจให้เดินทางไปสำรวจดาวเซนทอรี 4 ของยอนดูนี่แหละ ในตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์ได้บอกกับแวนซ์ว่า ดาวที่นายกำลังจะไปเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางเป็นพันปีเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวพวกเราจะสูบเลือดนายออกมาก่อนแล้วฉีดสารรักษาสภาพเข้าไปให้ พอเดินทางไปถึงจุดหมายปุ๊บเจ้าเครื่องนี่ก็จะฉีดเลือดเข้าสู่ร่างกายของนาย แล้วนายก็จะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พอได้ยินดังนั้นแวนซ์แอสโตรก็ตอบว่า โอเคครับผมไม่ต้องกังวลไปหรอก ผมเชื่อว่าหลักฟิสิกส์ของไอน์สไตน์น่ะทำให้มันเป็นไปได้แน่ๆ จากนั้นแวนซ์แอสโตรก็บอกลาแฟนสาวแล้วออกเดินทางสู่อวกาศในสภาพหลับไหล ซึ่งยานของเขาก็มุ่งหน้าไปสู่จุดหมายตามที่ระบุไว้จนเวลาผ่านไป 1,000 ปี แน่นอนว่าคนรู้จักของเขาตอนนั้นต่างก็ตายกลายเป็นปุ๋ยไปนานแล้ว ร่างกายของแวนซ์ที่หลับไหลไปนานแสนนานได้เกิดความผิดปกติขึ้น เนื่องจากเขาถูกหลอมรวมกับชุดอวกาศที่สวมอยู่ แถมเขายังมีพลังจิตอีกต่างหาก และแล้วยานของแอสโตรก็ร่อนลงจอดบนดาวเซนทอรีโฟโดยสวัสดิภาพ แต่ภาพที่เห็นกลับเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ เพราะชาวโลกได้อพยพมาตั้งรกรากบนดาวดวงนี้ก่อนที่เขาจะมาถึงซะอีก
ชโยมาต้อนรับเมเจอร์แอสโตรกันเร็วพวกเราเย้
เย้ ชาวโลกงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงอ่ะทำไมพวกคุณมาถึงก่อนผมเนี่ย
ทฤษฎีของไอน์สไตน์โดนล้มล้างด้วยทฤษฎีของฮาโคเวียนไปตั้งแต่ 800 ปีที่แล้วแล้วไอ้ลุง พวกเรามาถึงก่อนนายตั้ง 200 ปีแน่
งี่เง่าจันเง่าพอได้ยินแบบนั้นแอสโตรก็ hurt สิครับ อุตส่าห์ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่ออนาคตของมวลมนุษย์ แต่เขาถูกทำเหมือนเป็นไอ้โง่ที่เสียสละแบบฟรีๆ แน่นอนว่าพวกบาดูนได้เดินทางไปถึงเซนทอรี่โฟในอีกไม่นานหลังจากนั้น และแวนส์กับ Yondu ก็ถูกบาดูนจับตัวมาที่โลกพร้อมๆกัน ทั้งคู่กลายเป็นเชลยที่ถูกเล่นสนุกโดยแดรงหัวหน้าหน่วยของเหล่าบาดูนที่สั่งให้แวนส์จัดการฆ่า Yondu ซะ เพราะถ้าแวนส์ยอมทำมันจะไว้ชีวิตเขา ในตอนนั้นแวนส์แอสโตรก็ได้ออกอุบายว่าขอใช้อาวุธของ Yondu เป็นเครื่องมือในการสังหาร เพราะอาวุธของ Yondu ก็คือธนูและลูกศรยาก้าที่มีความไวต่อเสียง ดังนั้นแวนส์จึงมั่นใจว่า Yondu จะต้องมีเทคนิคที่ดีพอจะควบคุมลูกศรได้แน่ๆ พอแวนส์ยิงลูกธนูออกไป Yondu ก็ผิวปากบังคับทิศทางของลูกศรให้โจมตีเหล่าบาดูนทำให้พวกมันแตกตื่นวิ่งหนีกันจ้าละวัน ทั้งคู่จึงใช้จังหวะนั้นมุ่งหน้าไปยังเครื่อง teleport เพื่อจะหลบหนีไปจากที่นี่ แต่เวลามันช่างเหมาะเจาะมากเหลือเกิน เพราะทันทีที่พวกเขาไปถึงเขาก็ได้พบกับชาลี 27 และมาติเน็กซ์ที่เดินทางมาถึงโลกพอดี ดังนั้นทั้ง 4 คนจึงร่วมมือกันจัดการกับพวกบาดูน เพื่อปลดแอกโลกจากการถูกกดขี่ และทั้ง 4 คนนี้แหละครับที่รวมตัวกันเป็นทีม Guardians of the Galaxy ผู้พิทักษ์จักรวาลซึ่งมีเป้าหมายในการต่อต้านพวกบาดูน นี่แหละครับคือต้นกำเนิดของทีม Guardians of the Galaxy แห่งอนาคต ซึ่งหลายๆ คนอาจจะงงว่านี่มันคลิปประวัติของ Yondu ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมต้องเล่าด้วยล่ะ ที่ต้องบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ก็เพราะว่าส่วนใหญ่การผจญภัยของ Yondu ก็จะอยู่ในทีมนี้นี่แหละครับ Yondu และพรรคพวกทีม Guardians ต้องร่วมกันต่อสู้เพื่อขับไล่เหล่าบาดูนออกจากระบบสุริยะ แถมยังเคยแม้กระทั่งย้อนเวลามาช่วยกัปตันอเมริกาในยุคปัจจุบันเพื่อต่อกรกับพวกบาดูนอีกต่างหาก ในเวลาต่อมา Guardians of the Galaxy ก็มีสมาชิกทีมเพิ่มขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Starhawk Firelord Aleta และ Nikki ยอนดูเคยเดินทางข้ามเวลากลับมาที่ยุคของจักรวาลหลักหลายต่อหลายครั้ง และเคยต่อสู้ร่วมกับ Avengers ก็หลายหน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ยอนดูเคยเสียมือขวาไปในการต่อสู้ จนต้องใช้มือเทียมที่สามารถเปลี่ยนสภาพเป็นอาวุธได้มาสวมแทน ก่อนที่มาติเน็กซ์จะใช้เทคโนโลยีสร้างมือของเขาขึ้นมาใหม่ การผจญภัยที่ยาวนานร่วมกับทีม Guardians of the Galaxy นั้น ในที่สุดยอนดูก็ต้องขอลาออกจากทีมเมื่อเขาพบว่าบนดาวเซนทอรี่โฟยังมีเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ของเขาเหลือรอดอยู่ ดังนั้นเขาจึงออกไปปกป้องเผ่าพันธุ์ของตัวเอง และถูกเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์เรียกขานว่าฮาบักตู ที่แปลว่าบุรุษศักดิ์สิทธิ์ แต่การจากลากับเหล่าการเดียนในครั้งนั้นก็ไม่ใช่การผจญภัยครั้งสุดท้ายของยอนดูหรอกนะครับ เพราะในเวลาต่อมาเขาก็ได้กลับมาต่อสู้ร่วมกับทีมการเดียนส์อีกครั้ง สู่การผจญภัยไม่รู้จบบนหน้ากระดาษของหนังสือการ์ตูนมาเวล ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือเรื่องราวคร่าวๆของยอนดูแห่ง Earth 691 ซึ่งพอจะทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมว่าเขามีที่มาที่ไปยังไง โดยยอนดูแห่งอนาคตนั้นได้ปรากฏตัวครั้งแรกตั้งแต่ปี 1969 แต่ยอนดูอูดอนต้าของจักรวาลหลักนั้นเพิ่งจะมาปรากฏตัวในปี 2016 นี้เอง เรียกว่ามาทีหลังหนัง Guardians of the Galaxy ภาคแรกซะอีก การดีไซน์ของยอนดูในจักรวาลหลักนั้นได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์อย่างเต็มเปี่ยม เพราะว่าเขาดูแตกต่างจากยอนดูแห่ง Earth 691 อย่างสิ้นเชิง แต่ยังพอจะมีข้อมูลที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับ เมื่อนักเขียนแซมฮัมฟรีย์เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า จริงๆ แล้วยอนดูของจักรวาลหลักเนี่ยเป็นพ่อของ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 พ่อยอนดูในยุคปี 3000 อีกที เรียกว่าเป็นบรรพบุรุษที่มีความเชื่อมโยงกันทางสายเลือดนั่นเอง โดยเนื้อเรื่องที่ถูกบอกเล่าเอาไว้เกี่ยวกับยอนดูแห่งจักรวาลหลักเนี่ยจะเป็นช่วงที่ปีเตอร์ควิลยังเป็นเด็กวัยรุ่นเลือดร้อนที่สังกัดอยู่กับนาซา ตอนนั้นปีเตอร์อยากจะออกสู่อวกาศจนทนไม่ไหว เพราะเขาต้องการตามล่าล้างแค้นยานของบาดูนที่ฆ่าแม่ของเขาให้เร็วที่สุด ดังนั้นปีเตอร์จึงได้ขโมยยานอวกาศแล้วเดินทางออกนอกโลกในทันที แต่โชคไม่ดีเท่าไหร่ครับ เพราะยานอวกาศที่ปีเตอร์ขโมยมาดันขัดข้อง แถมยังซวยหนักกว่าเดิม เพราะยานโจรสลัดอวกาศราเวเจอร์ได้ผ่านมาพบยานของเขาเข้าพอดี ยานของปีเตอร์ถูกดูดเข้าไปในยานโจรสลัด ตอนนั้นปีเตอร์ที่หวาดกลัวต้องรวบรวมความกล้าและสติปัญญาเพื่อคิดแผนที่จะเอาตัวรอดจากยอนดูให้ได้ ซึ่งความเฉลียวฉลาดของควิลนั้นเรียกว่าเล่นเอายอนดูและเหล่าลิ่วล้อปวดหัวไปตามๆกัน แต่ถึงแม้ว่าจะเฉลียวฉลาดแค่ไหน แต่เด็กก็ยังเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำสุดท้ายปีเตอร์ก็ถูกยอนดูเล่นงาน และเขาก็ได้ยึดเอายานของปีเตอร์ไป ส่วนตัวปีเตอร์เองที่ไม่มีจุดหมายว่าเขาจะต้องไปไหน ก็ได้อ้อนวอนต่อยอนดูเพื่อขอเป็นลูกเรือลาเวเจอร์ ซึ่งพอยอนดูเห็นเด็กที่ไม่มีที่ไปก็เกิดความสงสาร จึงได้รับปีเตอร์เอาไว้บนยาน แค่ในฐานะเบ๊ทำความสะอาด แม้จะอยู่ในฐานะลิ่วล้อระดับล่างสุด แต่ยอนดูก็พาปีเตอร์ออกลุยหลายต่อหลายครั้ง และสติปัญญาของเจ้าหนุ่มน้อยควิลก็เคยช่วยชีวิตยอนดูเอาไว้ แถมยังทำผลงานได้ดีเยี่ยม จนยอนดูบรรจุเขาเข้าเป็นสมาชิกราเวเจอร์ในที่สุด จริงๆแล้วภาพที่ยอนดูเลี้ยงดูปีเตอร์มานั้นมันไม่ได้มีบทซึ้งเหมือนในภาพยนตร์หรอกนะครับ เพราะสุดท้ายยอนดูที่มีนิสัยของโจรก็ทำเพื่อความต้องการของตัวเองเท่านั้น ยอนดูเกลี้ยกล่อมให้ปีเตอร์ทรยศพวกมนุษย์เพื่อที่เขาจะได้นำกองโจรบุกปล้นยานแอสเตเรียนวันของนาซาและสิ่งที่ปีเตอร์จะได้ก็คือ ยอนดูจะมอบคริสตัลที่บรรจุข้อมูลตำแหน่งยานของบาดูนที่ฆ่าแม่ของเขาให้ เมื่อปีเตอร์ตกลง เจ้ายอนดูก็นำกองโจรบุกปล้นยานแอสเทเรียนวันในทันที และในระหว่างที่เกิดการต่อสู้ ปีเตอร์เกิดรู้สึกผิดกับสหายเก่าที่เคยทำงานร่วมกันมา แถมยอนดูยังออกลายปฏิบัติต่อเขาเหมือนเป็นแค่เด็กถูพื้นอีกต่างหาก ดังนั้นยอนดูจึงถูกปีเตอร์ทรยศโดยการปล่อยทองคำที่ปล้นมาได้บนยานราเวเจอร์ทิ้งเรี่ยราดไปในอวกาศ ทำให้ยอนดูโกรธแค้นและประกาศว่าจะตั้งค่าหัวปีเตอร์เพื่อไล่ล่าเขาให้จงได้ นี่แหละครับคือยอนดูอูดอนต้าจากทั้งสองจักรวาล ที่เนื้อเรื่องใน comic อาจจะดูไกลจากตัวละครที่เราคุ้นเคยไปสักหน่อย อันนี้ต้องขอชมผู้กำกับเจมส์กันจริงๆเลยนะครับ ที่เอาตัวละครตัวนี้มาโลดแล่นบนภาพยนตร์ได้อย่างน่าประทับใจ สำหรับรายการ Super Heroes Profile ในสัปดาห์หน้าจะต้องงดไป1สัปดาห์ ผมต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชม หากมีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ